เอาละครับคุณผู้ชมครับสวัสดีคุณผู้ชมชาวไทยที่ใช้ออกซิเจนหายใจนะครับวันนี้มีภาพบรรยากาศนะครับและการบรรยายเกรียนๆนะครับกับเทศกาลสงกรานต์นะครับของปีนี้เนื่องด้วยคนไทยเนี่ยคึกกันมากๆนะครับบางจังหวัดนะครับตีสี่ตีห้าก็ยังไม่เลิกเล่นนะครับสาดน้ำกันอยู่นั่นแหละนะครับวันนี้ก็เลยออกไปขับรถนะครับเพื่อเก็บบรรยากาศนะครับก็คือผมนั่งขับรถแล้วก็ถ่ายไปด้วยนะครับก็จะได้เห็นบรรยากาศของคนเล่นน้ำที่อยู่ข้างนอกนั่นเองนะครับว่าตีสองตีสามตีสี่เนี่ยทำไมเขายังสาดกันได้อยู่นะครับทำไมเขามีแรงเขาเล่นอะไรกันนะครับสนุกแค่ไหนนะครับก็ วันนี้เก็บภาพมาให้คุณผู้ชมดูนะครับแล้วก็บรรยายเกรียนๆนะครับถ้าผิดพลาดประการใดขออภัยคุณผู้ชมไว้ก่อนนะครับไปไปรับชมกันนะครับเป็นคลิปง่ายๆนะครับสักคลิปหนึ่งเนาะ ตีสอง ในปั๊มปตท ยังเมามันกันอยู่ครับทุกคน อือหือเรียกว่าตั้งป้อมเล่นกันเลยในปั๊ม กลายเป็นที่รวมเลยนะฮะกลายเป็นที่เล่นต่อนะครับมีเซเว่นมีอะไรทุกอย่างมีน้ำมันรถ ครบเซตนะฮะ เรียกได้ว่าโอ้โห เป็นเมืองที่ไม่หลับไม่นอนจริงๆครับ ไปต่อครับ อือหืออือหืออือหือ สายมือนี่สายมือนี่เด้งไปไหนเนี่ยโอ้โหโอ้โหโอ้โห เด้งทั้งวันโอ้โหตรงนี้อะไรกันเนี่ยโอ้โห ไม่กลับบ้านจริงๆครับคนโคราชครับ นะจุดๆนี้คือ มันเป็นเวลาออกหากินใช่ไหม ฮะ ยังโยกกันอยู่นะครับเรียกว่า แรงไม่มีหมดจริงๆ โอ้ประเด็นเลยคือรถกระบะไปเอาน้ำมาจากไหนคุณผู้ชม คือมันตีหนึ่งแล้วไม่เขาเขาเล่นน้ำมาทั้งวันทำไมเขาเขายังมีน้ำสาดอยู่วะนี่คือคำถามที่น่าสนใจมากๆนะครับนี่ต้องระวังนะครับบางคน บางคนเมานะครับเราต้องจอดไกลๆไว้นะคุณผู้ชม เห็นไหมโอ้โหแต่ละคน <laughs> แต่ละคนคือแบบนะฮะผมไม่ต้องบ่ายกล้องไปทางอื่นเลยนะครับไม่ได้นะครับเดี๋ยวคลิปโดนแบนนะครับเพราะว่า YouTube เขาเซนซิทีฟกับเรื่องแบบเต้นยั่วๆอะไรอย่างงี้นะไม่ได้ไม่ได้คุณผู้ชมนะครับนี่นี่จอดรถทำอะไรเนี่ยยังไปสาดเขาอีกโอ้ มอไซค์บอกกูกำลังจะกลับบ้านนะคุณผู้ชมโอ้โห ทางขวานี่คืออะไรครับเนี่ย ทางซ้ายคุณผู้ชมทางซ้ายทางซ้ายทางซ้าย อุ้ยหล่อล่ำบึกนะขายหอมฟรีหอมฟรีเออขึ้นบนรถเลยไหมฮะหนุ่มๆนะครับผมได้ชอบมากเลยนะเรื่องแบบนี้เนี่ย นะหอมฟรีหอมฟรีคนไหนไอหอมฟรีนี่คือคนไหนฮะ คนช่วยจูงหรือคนถือป้ายถ้าคนช่วยจูงโอเคอยู่นะ ถ้าแบบทุกคนไม่เมาน่าจะโอเคนะฮะ คนนี้ คนนี้แบบสุดสุดยอดนะครับสุดยอดเห็นไหมเดินมาถ่ายรถมึงมาถ่ายรูปคู่กับรถกูทำไม <laughs> What the fuck is this shit <laughs> อะไรวะเฮ้ยอย่างงี้ก็ได้ <laughs> ยอดมากครับวันนี้ครับไม่มีใคร ไม่มีใครมีชีวิตคู่ในวันสงกรานต์ใช่ไหมเขาว่ากันว่าเนี่ยวันนี้โสดวันนี้โสดเนี่ยเขาว่ากันว่าอย่างนี้นะครับ เอ่อเราจะไปยังไงดีฮะทุกคนนะนี่ฮะสงกรานต์เทศกาล ต้องใจเย็นดูตูดไปกัน เชื่อเชื่อเชื่อนะระวังนะระวังรถรถไหลเดี๋ยวเดี๋ยวตกรถนะเจ็บเจ็บนะครับเจ็บคุณพี่คนนี้ก็มัน มันไม่หยุด นะครับมีมาแล้วมาแล้ว มาถูกระจกให้ ถูกระจกให้โอเค นะโอ้โหเดี๋ยวมาขอหวยมาขอหวย มาขอหวย เอาขอหวยอือ ชื่นใจในรถกูนะครับทางจะเมารีเจนซี่นะฮะ อาการนี้ไม่ใช่รีโอแน่นอนรีเจนซี่ครับนะนี่ดูดูท่าเต้น นะท่าเต้นโอ้โหท่าเต้นสุดยอดนะเพลย์บอยหนึ่งเพลย์บอยวันนี้กิจการซักอบรีดนี้ ลูกค้าเยอะเหลือเกินเอาลูกค้านอน นะฮะ ลูกค้านอนไปแล้วคุณผู้ชม ซักอบรีดโอ้ยมีอะไรกินเนี่ย ดูสิโอ้ยโอ้โหน่ากินมาก หมายถึงลูกชิ้นนะฮะหมดไปแล้ว ตรงนี้คือ อนุสาวรีย์ย่าโมนะครับเขาว่ากันว่าถ้าใครเดินลอดผ่านซุ้มประตูเนี่ย นะครับจากทางนู้นมาโผล่ทางนี้หรือว่าทางนี้ไปโผล่ทางนู้นก็ไม่รู้นะครับ จะต้องเอ่อย้าย ภูมิลำเนานะครับมาตั้งหลักตั้งฐานที่โคราชนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นระวังนะครับใครที่มีแฟนเป็นคนโคราชเนี่ยแม่งพาเดินจูงประตูนี่จบเลยนะ ตำนานอาจจะมีอยู่จริงรู้สึกว่าทุกคนจะคึกคักมากกว่าเดิม ฮัลโหล อันนี้คือเอารถแบบสิบล้อมาเล่นเลยครับคุณผู้ชมครับโอ้โห อันนี้อันนี้มันจริงนะครับเรียกได้ว่าแบบข้าอยู่สูงกว่าเจ้านะครับคุณผู้ชมดูโอ้โหอย่าเผลอได้ตกมานะมึงเจ็บแน่นอนครับโอ้โหที่ว่าโคราชแม่งจัดเต็มกรุงเทพทำอย่างนี้ไม่ได้คุณผู้ชมนะครับ Amazing มากกรุงเทพนี่ไม่มีภาพอย่างนี้นะครับเดินเล่นอย่างเดียวกรุงเทพนะส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้นนะครับซ้ายมือนี่ยังไงฮะโอ้คุณพี่ก็สู้จริงๆนะ เราจะขับไปไปดูใกล้ๆสถานการณ์นะฮะ โอ้โหแบบ อ้าว คันเดียวแบบจบ คันเดียวจบจริงๆ เรียกได้ว่าคันอื่นแบบ ไม่ต้องเปิดเพลง <laughs> ดีนะครับเออดีดีดีมันจะได้ไม่ต้องตีในเรื่องเสียงกันนะครับดีมาก โอ้มีดีเจด้วย เฮ้ยเออโอ้โหใหญ่อืมการนั้นซูมไม่ได้นะซูมไม่ได้ ไม่ได้นะครับเราต้องปล่อยให้เขาไปปล่อยให้เขามีพื้นที่ในการมันนะ เราก็มันนะครับส่วนผมจะมันอยู่ในรถให้พี่เอง โอ้ โอ้ ทางซ้ายมือนี่ก็ยังมันอยู่นะ โอ้มันแบบมันไม่หยุดเลยเออ มันจริงๆ โอ้โหแต่ละคน นี่อยู่ๆเมื่อกี้คึกกันอยู่ๆคึกขึ้นมาเลย <laughs> ขอแค่ได้ยินเสียงเพลงนะฮะ มันขึ้นมาหมดเลยนะครับโอ้โหว่าแต่ผมจะกลับบ้านยังไงดีเนี่ย <laughs> เอวดีจริงๆ เอวดีจริงๆ เราจะไม่ถ่ายผู้หญิง <laughs> ถ่ายผู้ชาย <laughs> ผมชอบนะผู้ชายที่แบบเต้นฮาๆนะครับเนี่ยเป็นอะไรที่ผมดูแล้วผมมีความสุขส่วนตัวนะครับ ไม่ได้แบบเออเป็นเกย์หรืออะไรนะแต่ว่าเป็นฮานะครับไหนผู้ชายบางคนกล้าแสดงออกมากๆมันก็มาในรูปแบบความฮาไงเพราะว่า นี่ก็ ขับรถมอเตอร์ไซค์นะกลางคืนนี้ นุ่งน้อยห่มน้อยก็ต้องระวังนะครับ ผัวตามประกบ นะฮะไม่ได้นะฮะไปปะปงปะแป้งมั่วๆอย่างนี้ไม่ได้ครับสงกรานต์โดนต้นส้นตีนนะฮะ อย่าคิดว่าสาวๆเข้ามาคนเดียวนะฮะจงคิดว่าผัวเข้ามาตลอด ดีกว่านะครับ <laughs> แต่ว่าคันข้างหน้านี้ คุณลูกลูกพี่แบบหลับแล้วนะครับ หลับได้ยังไงเนี่ยเพลงดังขนาดนี้เขายังหลับได้อีกเหรอโอ้โหยังมีคนเด้งได้อีกอืม สุดยอดนะครับ ผู้หญิงคนไหนคบผู้ชายแบบนี้นี่คือเอลดีทั้งวัน วัยรุ่นคนนั้นน่าจะกำลังจะกลับบ้านนะครับ นับสมาชิกก่อนเพื่อนหายไปหรือเปล่ามึงนะ อีดอกเพื่อนกูหายนะครับต้องระวังนะครับ การเล่นสงกรานต์ กลางคืนเนี่ยบางทีมากันสมมติมากันสิบคนใช่ไหม ได้กลับอาจจะมีเก้าคนหรือแปดคนนะครับต้องต้องระวัง นี่ยัง มีแรงมี energy โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ส่วนนี้เป็นเวลาตีสองกว่าๆแล้วนะครับจะตีสามแล้ว นะครับสภาพก็คือถนนเนี่ย <laughs> เต็มไปด้วย <laughs> สิ่งสกปรกนะครับคุณผู้ชมจะเห็นถุงพลาสติกหรือว่าอะไรจำนวนมากนะครับเต็มถนนไปหมดนะครับเรียกได้ว่ามัน พอมันเริ่ม งานเริ่มสางนะครับ ทุกอย่างมันก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังเต้นอยู่ <laughs> เดี๋ยวทำไมเส้นนี้ยังเต้นอยู่ เป็นไปได้ยังไง ฉันไม่เชื่อหรอกนะ นี่พวกนายจะเต้นกันรุ่งสว่างกันได้ยังไงนะครับโอ้โห นี่มันดึกมากเลยคุณผู้ชมเขายังเขายังเต้นกันได้ยังไง เนี่ยแต่ว่าโอ้โหขยะเยอะจริงเนี่ยต้องยอมยอมนะครับขยะเยอะมากนะครับ ผมว่าถ้าตรงไปน่าจะยังเล่นกันอยู่นะเชื่อผมเชื่ออย่างนั้นนะครับผมเชื่อว่าอย่างนั้น ยังเล่นกันอยู่นะฮะโดยเฉพาะเส้นเต็กฮะนะครับเส้นเต็กฮะใครอยู่โคราชนี่จะรู้จัก เป็นเส้นที่ เขาเรียกว่า มนุษย์มวลมนุษย์นะฮะวัยรุ่นนะฮะจะอยู่กันแบบยันเช้ายันหว่าง นี่ตรงนี้ยังเป็นกวนบอลำซิ่งอยู่นะครับ ส่วนเราเอ๊ะเราจะต้องออกไปทางไหนวะเราจะต้องตรงไปก่อนนะครับนะ เราต้องตรงไปก่อนแล้วก็เลี้ยวขวา เออไปครับไป เออยาวไปยาวไป ยาวไปยาวไปข้างหน้ายังรถติดอยู่นะครับผมจะต้องออกไปทางขวาคุณผู้ชมนี่เลยต้องเลี่ยงรถติด นี่ตรงข้างหน้านี่ยังเล่นกันอยู่นะครับคุณผู้ชมเห็นไหม ยังสาดก็ยังเมามัน คุณผู้ชมครับ นี่คือ ผู้ที่อยู่ เบื้องหลังทั้งหมดนะครับ ของความสะอาด ในเมืองโคราชนะครับคุณผู้ชม เรียกได้ว่า ขยันขันแข็งกันมากนะครับ ควรให้ทิปนะครับวันนี้ มาทำความสะอาดกันแล้วนะครับ แล้วทำเนียบด้วยนะ ไม่ใช่อะไรครับ นี่ก็นี่แหละครับเบื้องลึกเบื้องหลังของ ความสะอาดเมืองนะครับ สรุปคือวนกลับมาตรงนี้ละ นะครับแล้วก็ เรียกได้ว่า เมืองสะอาดเดี๋ยวก็สะอาดนะครับตื่นมาพรุ่งนี้เช้าก็จะกลายเป็นโคราชปกตินะครับคงจะไม่ใช่เมืองที่แบบมีแต่เศษเหล้าเศษเบียร์กระป๋องเบียร์ โอเคครับคุณผู้ชมครับก็สำหรับคลิปเก็บบรรยากาศสงกรานต์ปีนี้นะครับของบ้านเกิดผมที่จังหวัดโคราชนะครับขอจบเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกคนที่เสียสละเวลาทุกท่านเข้ามาดูจนจบนะครับขอให้ทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับขอให้มีเงินมีทองเยอะๆนะครับปีนี้นะครับงานดีๆเข้ามานะครับแฟนรักแฟนหลงครอบครัวดีนะครับขอให้ทุกอย่างสมพรสมทุกทุกประการนะครับไม่รู้จะอวยพรยังไงดีครับเอาเป็นว่าขอขอให้มันได้ดีแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับไว้เจอกันใหม่สงกรานต์ปีหน้าครับ